สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ มันอยู่กันในเกม KillingFloor2 แล้วกันนะครับผมนะ อาจจะเป็นเกมนอกกระแสนะครับผมนะ แต่ผมยังเล่นอยู่ทุกวันนี้นะครับผมนะ เป็นเกมที่ ไม่ว่าจะกลับมาเล่นตอนไหนก็คือสนุก มันเป็นเกมที่ว่ามันเล่นได้เรื่อยๆครับทุกคนครับ เข้าใจไหมครับ คือว่า มันจะเล่นแบบว่าคลายเครียดอะไรเราแบบเหนื่อยจากการเรียนกลับมา ทำงานกลับมาบ้านเราคลายเครียดเล่น สนุกสนุกอะครับ เล่นกับเพื่อนเล่นกับอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าเกมมันจะเป็น wave wave นะ มันจะเล่นได้เรื่อยๆนะครับผมว่า แล้วนี่ผมก็มาอยู่ในเซิร์ฟคนไทยนะครับผมเออเซิร์ฟเวอร์เลียนะครับผมนะเซิร์ฟเจเลียนะครับผมนะ อันนี้จะเป็น เซิร์ฟที่ห้องที่ว่า friendly fire นะครับผมจะยิงกันได้นะครับ ทุกคนเล่นก็ค่อนข้างจะจริงจังนะครับผมแต่ตอนนี้ยังไม่มี ใครเข้ามาเล่นครับผมผมเล่นตอนกลางวันนะ เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นเอ่อ Berserk นะครับผมนะ อยากรู้เหมือนกันว่าเล่น Berserk เนี่ย จะอยู่ได้นานขนาดไหน เพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดด้วย ผมก็นั่งปั้นมาอยู่พักหนึ่งละ ก็ตัวมันนี้เดี๋ยวไปเล่นกันดีกว่าด่าน Big Room Final นะครับ นี่ก็จะเป็นเซิร์ฟคนไทยนะครับผมนะ ผมอยากรู้กันว่าผมจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะ
You are here to clean out Zeds. And here come your first targets.
มันจะค่อนข้าง โหดนะเพราะผมเล่นโหมดเอ่อ
Eyes open.
Hell on Earth คือโหมดยากสุดเลยนะครับผมที่ของเกมจะมีให้นะครับผมคือ พวกศัตรูอะไรพวกนี้จะแบบโหด ออกมาเยอะแล้วก็แบบ ถึกๆนะครับผม ฟาดมันฟาดมัน นี่ไง
And the Zeds bled red.
wave แรกๆมันก็จะมีแต่พวกลูกกระจอกแบบเนี้ยออกมาก่อน ถ้าที่ผมถนัดเลยคือจะเป็น support ครับ support ไฟบัค เนี่ยผมแล้วก็ Demo ครับ สายสามสายยอดฮิตเลย <laughs> เพราะว่ามันเล่นง่ายสุดแล้วครับ มันแบบ ปืนมันก็คือแบบว่าจะแบบ หวังผลแบบหมู่ๆครับ
Shot to the core, huh?
อย่างปืนสายไฟนี่ก็คือแบบเผาก็คือมันก็ไฟมันก็ลามติดไปหมดแล้วค่อนข้างจะเล่นง่ายฮะ ระเบิด Demo นี่โหง่ายสุดละผมว่านะ
Finish the last ones off, so I can open the trader pod for you.
เอ้ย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  เอ้ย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 
Love this gig! This cat's got claws.
ผมไม่ชอบไอ้อ้วนนี่เลยอ่ะมันพ่นพิษอ่ะ ต้องแบบตีแล้วก็ถอย ตีแล้วก็ถอย ลาสโลมันเท่เลยเกมนี้ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
Oh yeah!
นี่ไง
That's
นี่เข้ามา เข้ามา
I'm taking you down!
ไอ้ ไอ้ ไอ้
Stings!
ไม่ไม่ ไม่หวด หวดไอ้ไม่ ไม่มึง สะใจว่า Berserk
Rock and roll! Eat this!
ไอ้ ไอ้ ไอ้มึงไอ้ ไม่ต้องพูดถึงเวฟท้ายๆเลย
That's right.
เฮ้ยผมจะตาย เวฟแรกยังแบบ
Eat this!
Perfect.
ทุลักทุเลเลย
Pod is open again. Let's get you restocked.
พอจบหนึ่งเวฟเราก็วิ่งไปจุดซื้อของนะครับ ซื้ออาวุธซื้ออะไรเติมเลือด เติมพลังอะไรก็ว่าไปซื้อกระสุน
You earned the money.
นะ
Now spend it.
อันนี้ผม Berserk ก็ยังซื้ออะไรไม่ค่อยได้นะ ผมจะซื้อนี่คาตานะนะครับ นี่ผมอยากได้คาตานะมากเลย เดี๋ยวเล่นไปก่อน เฮ้ยซื้อได้เลยปะวะ ตังค์ไม่พอนะเนี่ยแปดร้อยห้าสิบยังยังไม่พอ เอาเกาะมาก่อน
More Zeds on the way. Start to wrap things up, as they say.
ผมเล่นโหมดยาก สุดเลยนะ Hell on Earth นะครับ
Break time's over.
ดูนะครับนี่
Get back to work. More Zeds inbound.
ยากสุดเลย เฮ้ย ได้ปืนพกมาเว้ยมาปืนมัน drop ปืนมัน drop
Now that's bullet time.
โอ้ยไอตัวปืนไฟโอเอาปืนยิงก่อน ประหยัดเลือดด้วย ไม่ได้เราเล่น Berserk เราก็ต้องอันนี้ฟัน
Ta-ta.
เออเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ ย
A decent beginning. Let's call that your warm-up.
ไอ้เหี้ย พวกมึง ไอ้ล่องหน
Bang on.
ไอ้ล่องหนเออมา
Something fun's coming.
โอ้ ยโอ้โหเต็มเลยไอ้มึงไอ้ระเบิดแมงมุมระเบิดโอ้เต็มเลยเว้ยเต็มเลยเว้ยถอยถอยปืนยิงปืนยิงยิงอ้วนยิงอ้วนโอ้ยหมดแล้ว
Down you go.
เอ้ยอะไรมันระเบิดวะไอ้ระเบิดไอ้กระจอก
That's right.
ไอ้มึง
I'm a death ray.
อืม เอ้ยมันพ่นพิษไอ้ตัวปืนไฟยังอยู่อีกวะเนี่ยทุบมันเออนั่นแหละทุบไอ้อ้วนทุบหัวมันทุบหัวมันไอ้ไอ้เนี่ยมึงทุบหัวทุบหัวมัน
Eat this!
นี่ไงทุบหัวทุบหัวมันเออไอ้ระเบิดไอ้ปืนไฟไอ้ปืนไอ้ปืนไอ้ปืนไฟไอ้ปืนไฟเฮ้ยจะตายตายเอามันซัดกันเองแล้วเอาเอาเอาเออดูดีดูยินดูเออเออเออนั่นแหละดีดีดี
That's right.
ไอ้เหี้ยมึงไอ้เหี้ยมึงประหยัดเวลากูได้เยอะประหยัดเวลากูได้เยอะจะตายผมจะตาย
Oh, yeah. Oh, it stings!
อยู่ไหนกันหมดวะอ๋ออยู่ล่างเออลงมาลงมาขึ้นมาขึ้นมาเพลงโคตรเมทัลนะ <laughs> ไม่มึงมึง
What have we here, boys and girls?
Lovely!
อยู่ไหนกันมา
Getting weaker!
ลุยลุยเออ Berserk มันจะมีข้อดีนะคือ เราจะถึกถึกกว่าสาย
And the Zeds bled red.
อื่นเลย เพราะว่าเราเป็นสายที่ต้องปะทะแบบตัวต่อตัว
Boom.
ค่อนข้างจะอยู่
Come see me. The pod's safely open.
ใกล้กับพวก monster พวกผีพวก นี้ครับ
Nicely done. I see you have no grenades.
เลือด จะค่อนข้างจะถึก ถึกนะครับ
Is that wise?
คาตานะนี่ของดี ไอโล่นี่ก็ดีนะ แต่ผมจะเล่นคาตานะก่อน อ่ะมาหมด reload กระสุนให้พร้อม เกรฟมา เนี่ยมันฟันไวครับ
Time's up.
ถ้าคลิกขวาก็จะฟันช้าหน่อย
Kill some Zeds.
แต่ก็ยังไวกว่า อันทั่วไปนะครับ มันจะตีหนักแล้วคลิก ขวา
That's right! I'm a death ray!
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Zeded your head, people!
นี่ อุ้ยฟันตัวขาดเหี้ยยังโหด ลองหนไอ้ลองหน มาแล้วหุ่นยนต์มาแล้วเวฟสาม
This cat's got claws.
มันมันโอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยระเบิด
Zed's on close!
มันมันมันเอา level up เลยเว้ยสิบสองแล้ว
Ah, keep forgetting the
เวลตันที่เออเวลยี่สิบห้านะ skill จะปลดล็อกทุกๆห้าเลเวลนะ
Something fun's coming!
แบบเป็น perk เฉพาะตัวอะไรเงี้ยของแต่ละสาย แต่ละสายจะให้ไม่เหมือนกันนะ
And the Zeds bled red. Getting weaker!
ถอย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 
End that X-Factor reject!
ถอยถอย อันนี้ผมมี perk แบบว่า
That's right! I'm a death ray!
เราวิ่งกดวิ่งไวแล้วมันเลือดมันจะรีเองให้เองครับ
One more push and it's done!
อุ้ยฟันหัวขาดยังโหด ไอ้ยังหุ่นยนต์ ไอ้หุ่นยนต์เนี้ยน้ำคานผมไม่ค่อยชอบมันเลย
I'm a death ray!
มันแบบจรวดมันยิงแรงอะแล้วมันมีจมีช็อตแบบล็อกตัวเรามัดตัวเราอะแล้วจังหวะเรากำลังวิ่งหนีพวกตัวใหญ่อยู่เงี้ยแม่งล็อกเราเงี้ย ถอยถอยถอย
Roll.
เออเนี่ยยิงใส่กันเองเออนั่นแหละเออ มึงไอ้อ้วนไอ้อ้วน ไอ้อ้วน เนี่ยมันล็อกผมละ
Kill that freaking oh, my ear!
อุ้ยอุ้ย หมดยังหมดยังเออ ยิงใส่กันเองนั่นแหละดี ฟันมัน
This cat's back in the game. Eat this!
ไอ้อ้วน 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 ล็อกเอีย
Love this gig!
มึง มึงไอ้ไอ้
That's right! I'm a death ray!
ฟัน ฟันฟันขามัน มันใส่เกาะฟันข้างล่างมัน ไอ้ลูกกระจอก
Bang on!
มึงมึง เอ้ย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 เพลงดาบซามูไรเอ้ย มึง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 เออ มึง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 ตาย เออ
This cat's got claws.
ฟันยังรัวผมโคตรชอบคาตานะเลยแบบมันแบบ ไวสุดแล้วเป็นอาวุธที่แบบ ฟันไวที่สุดในเบอร์เซิร์กแล้วผมชอบมากเลย มันสะใจ
That was the last one.
อะ
Get to the indicated pod for resupply.
แต่หลังๆเราก็เปลี่ยนนะเพราะมันเดี๋ยวช่วงท้ายๆมันจะ
You're staying in one piece.
ไม่ค่อยแรงเท่าอันอื่น
That's great. Keep it up.
ช่วงต้นกับกลางเนี่ยใช้เนี่ยได้อยู่ เหมือนเดิม มันน่าจะอัพไม่ได้ปะคาตานะเอออัพไม่ได้เอ้ยอัพได้นี่หว่า หกร้อยเอาโถเอ้ย ไม่ทันดูโอเคไม่เป็นไร เว็บสี่แล้วเว็บสี่แล้ว เดี๋ยวออกวิ่ง ข้างนอกอยู่ดิ
Break time's over. Get back to work. More Zeds inbound.
Zeded your head, people!
โอ้ยเต็มเลยเอ้ยเต็มเลยมึงมึง เอ้ยเอ้ ย
And the Zeds bled red.
มึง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 โอ้ย ไม่มีตัวลอยมีตัวลอย
Getting weaker!
ไม่ ไม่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 
Our Sonic's down,
ไม่ไม่ ไม่ไม่
but many Zeds remain.
ไป
This cat's got
ชี้โว้ เอ้ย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 เนี่ยฟันโคตรไวผมก็ชอบคาตานะเลย แมงมุม แมงไอตัวระเบิด เข้ามาเข้าไม้หมดเลย อะไรวะฟัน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 เออขาขาด
Feeling cut up?
เอ้ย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 ซอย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 เออ ไอไอไออ้วนมาละ
Getting weaker!
ไอ้ไอ้มึงหัวขาดเลย ไอ้ไซเลนไอ้ตัวกรีดไอ้วะ มึงมึงหัวขาดไป โอ้โหฟันแบบ ยับอะ ระเบิดไป ช็อต เอ้ยเอ้ย ขาขาดไป
And the Zeds bled red.
เออผมจะตายผมจะตายถอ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 ย มันอ้วกใส่มันอ้วกใส่
Love this gig!
อะไรยังไงเอาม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 าหมุนแล้วหมุนหมุนเหรอมาดิ มามามา ไอ้มึง แลกไปล่ะ เฮ้ยโอ้ยมีตัวช่วยมีตัวช่วย เอาแม่งซัดกันเองแล้วเอา อืม อืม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 
This cat's got claws.
ถ้าเป็นสายอื่นนี่สายปืนนี่ผมยิงตายหมดแล้วนะ ลองหัดเล่น Berserk ดูครับ ว่าเห็นเล่นแล้วมันเท่ดีอะเวลาคนเล่นโหดๆมันเท่อยู่ มันรู้สึกว่าแบบ คนจริง เฮ้ย เอาโถ่เอ้ย no โดนไฟลุก ไม่น่าเลย โอ้ no ไม่ เฮ้ย